หลายๆ คนคงเป็นโรคซึมเศร้านะครับ วิธีการแก้ไขของแต่ละคนก็แตกต่างกันไป แต่วันนี้เนี่ยเรามีเทคโนโลยีที่จะมาแนะนำกัน และวิธีที่จะแนะนำไม่ใช่เทคโนโลยีอย่างเดียว วิธีล่าสุดในการดูแลเรื่องของโรคซึมเศร้า มันเป็นประโยชน์อย่างแน่นอน
ครับ
ไม่ให้เสียเวลานะครับผม เข้าที่ได้เลยลูก
ได้ครับ
เชื่อฟังดีนะ มันเป็นเรื่องที่มนุษย์เราทราบกันมาตั้งแต่ในอดีตนะครับว่าปกตินั้นไม้จะเป็นสิ่งที่แข็งแรงน้อยกว่าเหล็ก ดังนั้นเมื่อเรานึกถึงของที่ใช้ตัดสิ่งอื่นๆ อย่างเช่นดาบหรือมีดนั้น เราก็คงจะไม่คิดว่ามันทำขึ้นมาจากไม้มากนัก อย่างไรก็ตามนะครับในอนาคตอันใกล้นี้ เราก็จะได้มีโอกาสเห็นไม้ได้ถูกนำไปใช้งานในหลาย ๆ ด้านมากขึ้น เพราะว่าเมื่อล่าสุดนี้เองครับ ทีมนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยแมริแลนด์ของสหรัฐ ก็ได้เพิ่งประสบความสำเร็จในการทำให้ไม้มีความแข็งแรงทนทานกว่าที่เคยเป็นมาถึง 23 เท่าครับ ซึ่งก็มากพอที่จะนำมันไปทำเป็นมีดที่คมกว่ามีดสแตนเลส 3 เท่าเลยก็ว่าได้อ้างอิงจากงานวิจัยในวารสาร Matters นะครับ วิธีที่นักวิทยาศาสตร์ใช้ในการสร้างไม้ที่แข็งแกร่งกว่าปกติเหล่านี้ คือการกำจัดส่วนประกอบของไม้ที่ชื่อว่า hemicellulose และ lignin ซึ่งจะมีความทนทานต่ำนั้นออกไป โดยที่พวกเขาทำเช่นนี้ได้โดยกระบวนการ 2 ขั้นตอน เริ่มจากการแยกไม้ออกเป็นสัดส่วนเพื่อกำจัดส่วนประกอบที่ไม่ต้องการออก ก่อนที่จะนำมันไปกดในความร้อนเพื่อให้มีความหนาแน่นและขจัดน้ำออกนั่นเอง ซึ่งผลที่ออกมานั้นกระบวนการนี้ก็จะได้ไม้ที่ไร้ซึ่งข้อบกพร่องตามธรรมชาติทำให้มันสามารถไม่เพียงแต่จะแข็งแรงมากเท่านั้น แต่ยังสามารถขึ้นรูปเป็นรูปทรงใดๆก็ได้ตามที่เราต้องการ ความสำเร็จนี้นั่นเองทำให้ในปัจจุบันนั้นทีมนักวิจัยกำลังตรวจสอบอยู่ว่าสารเคมีที่ใช้ในการแปรรูปไม้ในรูปแบบนี้นั้น จะสามารถนำกลับมาใช้ซ้ำได้บ่อยแค่ไหน น่าสนใจนะครับ Panic บริษัทผลิตซอฟต์แวร์ที่พัฒนาโปรแกรมบนระบบปฏิบัติการ Mac และแอปพลิเคชันบน iOS มายาวนานกว่า 15 ปี และยังเป็นผู้ผลิตเครื่องเล่นเกมพกพา Playdate ได้เผยแพร่ภาพเครื่องต้นแบบ prototype ของเครื่องเล่นเพลง iPod ของ Apple เป็นครั้งแรกหลังจากที่เก็บไว้นานกว่า 20 ปี iPod นะครับเปิดตัวครั้งแรกก็เมื่อวันที่ 23 ตุลาคม ปี 2001 หรือประมาณเกือบ 20 ปีที่แล้วครับ โดย iPod นั้นเป็นเครื่องเล่นเพลงที่ได้รับความนิยมที่มีจุดเด่นในเรื่องของรูปทรงที่สวยงาม มีวงล้อ Click Wheel สำหรับสั่งการ และมีหน่วยความจำเป็นไฟล์เพลงได้มากที่สุดในตลาด จนพลิกทำให้ Apple นั้นกลายเป็นบริษัท IT ระดับโลกในเวลาต่อมานั่นเอง โดย Mr. Cabel Sasser นะครับหนึ่งในผู้ก่อตั้ง Panic ที่เป็นเจ้าของเครื่องต้นแบบนี้ ได้เผยแพร่เรื่องราวผ่านทางเว็บบล็อก Panic Blog โดยเขาได้กล่าวว่าที่เขานำออกมาเผยแพร่ในคราวนี้ก็เพราะว่า เขารอโอกาสที่จะเผยแพร่ต้นแบบในวาระครบ 20 ปีของ iPod โดยเครื่องต้นแบบนี้นะครับเคยอยู่ในคลังของบริษัทมาเป็นเวลานาน และเคยถูกตั้งโชว์ที่ล็อบบี้ในออฟฟิศสำหรับผู้ที่มาเยี่ยมชมในระยะเวลาหนึ่งด้วยนะครับนอกจากนี้เขายังเผยด้วยนะครับว่าเครื่องเกม Playdate ที่เขาผลิตก็ได้แรงบันดาลใจมาจาก iPod ทั้ง Click Wheel และรวมไปถึงวิธีการจัดเก็บข้อมูลที่สามารถดัดแปลงเป็นฮาร์ดดิสก์เก็บข้อมูลแบบพกพาได้
อาการโรคซึมเศร้าหรือว่า depression นั้นครับเป็นอะไรที่หลาย ๆ คนคงไม่อยากจะเป็นอย่างแน่นอนครับ แต่วิธีในการแก้ไขต่างคนต่างก็มีสูตรของตัวเอง แล้วแต่ว่าจะได้รับคำแนะนำมาจากทางไหนอย่างไรบ้าง วันนี้เรามีคำแนะนำเชื่อว่าเป็นเรื่องใหม่สำหรับคุณอย่างแน่นอน
มันเป็นเรื่องที่ปฏิเสธได้ยากในปัจจุบันนะครับ โรคซึมเศร้าถือว่าเป็นสิ่งที่มีอิทธิพล และกำลังส่งผลกระทบต่อผู้คนจำนวนมาก ซึ่งตลอดหลายปีที่ผ่านมานักวิทยาศาสตร์ได้พยายามกันเป็นอย่างมากนะครับ ที่จะหาวิธีรักษาโรคซึมเศร้าใหม่ๆ ที่ได้ผลดีขึ้นกว่าที่เคยเป็น ล่าสุดแล้วครับ นักวิจัยจากคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าพวกเขานั้นได้ค้นพบวิธีการใหม่อีกชิ้น ในการที่จะรักษาอาการซึมเศร้าแล้ว และวิธีที่ว่านี้ก็คือ การกระตุ้นสมองด้วยแม่เหล็กนั่นเอง มันเป็นเรื่องที่หลายๆ คนอาจจะทราบกันว่านะครับว่าสมองเรานั้นมีการทำงานโดยการใช้คลื่นไฟฟ้าของกลุ่มเซลล์ ดังนั้นทีมนักวิทยาศาสตร์นั้นจึงได้คิดค้นกระบวนการการรักษาระบบประสาทด้วยแม่เหล็กไฟฟ้าที่ชื่อว่า Stanford Neuromodulation Therapy หรือว่า SNT เพื่อปรับปรุงการทำงานบางส่วนของสมองผู้ป่วยโรคซึมเศร้า เพื่อช่วยให้อาการของพวกเขานั้นดีขึ้น ระบบนี้นะครับเกิดขึ้นจากการปรับปรุงเครื่องกระตุ้นสมองด้วยสนามแม่เหล็ก TMS ให้เหมาะสมกับการรักษาโรคซึมเศร้ามากขึ้น โดยการใช้งานในแต่ละครั้งทีมงานนั้นจะปรับแต่งระบบให้เหมาะกับผู้ป่วยในแต่ละราย โดยอิงจากการสแกน MRI ก่อนที่จะใช้ SNT รักษาผู้ป่วยเป็นเวลา 5 วัน ซึ่งถือว่าสั้นมากเมื่อเทียบกับการรักษาตามปกติที่อาจจะต้องใช้เวลาหลายสัปดาห์ถึงหลายเดือนนั่นเอง ในการทดลองรักษาอาสาสมัคร 29 ราย ซึ่งมีประวัติภาวะซึมเศร้าที่ดื้อต่อการรักษา ทีมนักวิทยาศาสตร์ได้พบว่าผู้ป่วยกลุ่มที่ได้รับการรักษาด้วยระบบ SNT นั้นจะมีคนที่อาการดีขึ้นมากถึง 78% เมื่อเทียบกับกลุ่มที่เป็นผู้รักษาด้วยยาหลอก ซึ่งอาการดีขึ้นเพียงแค่ 13% เท่านั้น นอกจากนั้นผู้ป่วยที่ผ่านการรักษาด้วยระบบ SNT บางรายนั้นยังถึงขั้นไม่ได้มีความคิดที่จะฆ่าตัวตายอีกต่อไปแล้ว หลังจากการรักษาแม้ว่าตนเองจะมีอาการซึมเศร้ามาตั้งแต่เด็กก็ตาม นี่นับว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวของการรักษาโรคซึมเศร้าที่มีประสิทธิภาพอย่างไม่น่าเชื่อ ดังนั้นปัจจุบันนักวิจัยจึงกำลังเดินหน้าที่จะผลักดัน SNT สู่การทดลองที่ใหญ่ขึ้น เพื่อเปิดตัวการรักษาเชิงพาณิชย์ในอนาคต และหากผลการทดลองเครื่องมือดังกล่าวนั้นยังคงเป็นไปได้ด้วยดีเช่นนี้เรื่อยๆ ในอนาคต การรักษาโรคซึมเศร้าก็อาจจะกลายเป็นอะไรที่ทำได้ง่าย และรวดเร็วอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยก็ว่าได้
ไม่น่าแปลกใจอยู่แล้วครับ เพราะว่าร่างกายมนุษย์เรานะนอกจากจะมีองค์ประกอบด้วยน้ำเป็นส่วนใหญ่แล้วนะครับ เรื่องของประจุไฟฟ้าที่อยู่ภายในสมองของเราก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องศึกษาและหาประโยชน์ที่เกิดอีกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสำหรับคนที่ต้องการที่จะรักษาโรคซึมเศร้า และโรคอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับสมองได้เห็นของดีในอนาคตอันใกล้นี้อย่างแน่นอน
เปิดฉากกันยิ่งใหญ่เลยทีเดียวครับ เรียกว่าการกลับมาจัดงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 38 อีกครั้งนั้น เป็นการระดมค่ายรถยนต์มากมายมาร่วมกันส่งท้ายปีกันอย่างคึกคัก อย่างที่บูธอีซูซุเองครับ ตอกย้ำคอนเซปต์ My New ID My New Isuzu D-Max ตัวตนใหม่ที่เป็นคุณ โชว์ศักยภาพใหม่ พลานุภาพไร้ขีดจำกัด และยังมาพร้อมกับ All New Isuzu Mu X ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด โชว์ฟังก์ชันความปลอดภัยใหม่ในระบบ ADAS ในงานนี้เช่นกัน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมดิฉันอยู่ที่บูธอีซูซุนะคะในงานมหกรรมยานยนต์ปี 2021 กับมิสเตอร์ทาเคชิคาซาฮาระรองกรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดค่ะคุณคาซาฮาระก็เล่าว่านะคะบูธอีซูซุปีนี้มาในคอนเซปต์นะคะ My New ID My New Isuzu D-Max นะคะนำทัพโดยนะคะรถรุ่นใหม่ล่าสุดของเราคือ Pick Up Isuzu D-Max นะคะซึ่งมีสีที่โดดเด่นมากคือสี Opaque Grey นะคะหรือว่าเทาโอเพคซึ่งเป็นเทรนด์สีใหม่ของโลก แล้วก็มีการปรับลุคใหม่ให้ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะคะตามมาด้วย Isuzu Mu X นะคะมีการปรับระบบความปลอดภัยให้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นในระบบ ADAS แล้วก็ X Series ค่ะแรงทะลุไมล์เร้าใจสไตล์ X นะคะแล้วเรามีรถตกแต่งพิเศษด้วยนะคะเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของผู้ใช้รถรวมทั้งหมด 14 คันที่บูธ Isuzu ในงานมหกรรมยานยนต์ค่ะ การปรับลุคใหม่ให้ดูพรีเมียมยิ่งขึ้นได้รับการตอบรับอย่างดียิ่งจากลูกค้าแต่เรายังคงความเป็น Isuzu ก็คือสมรรถนะที่สมบูรณ์แบบนะคะแล้วก็ความแข็งแกร่งทนทานไม่เปลี่ยนไปจากเดิมค่ะคุณคาซาร่าคะอยากให้เชิญชวนท่านผู้ชมมาชมบูธ Isuzu ในงานมหกรรมยานยนต์ด้วยค่ะ
はい。12月の12日まで、ここ、ムアントン隊のインパクトアリーナでモーターエクスポやってます。ぜひ、イスのブースに来て車を触ってください。
ก็เรามีความยินดีที่จะเรียนเชิญทุกท่านมาชมรถ Isuzu ที่งานมหกรรมยานยนต์นะคะที่ Impact เมืองทองธานีอยากให้ท่านสัมผัสรถ Isuzu ทุกรุ่นมาทดลองขับนะคะเรียนเชิญได้นะคะวันนี้ก็ขอบคุณคุณคาซาร่ามากนะคะที่มาให้ความกระจ่างเกี่ยวกับเรื่องบูธ Isuzu ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หรือจะติดตามข่าวสารของ Isuzu เพิ่มเติมได้ที่ isuzu-tis.com หรือจะดูคลิปพิเศษจากทางผมและคุณยุทธจากทางบริษัทตรีเพชร Isuzu Sales ตาม QR Code ที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้ด้วยเช่นกันครับ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Tech Toys แล้วนะครับ สำหรับแฟนๆ Tech Toys นะครับ ก็จะรู้ว่าผมชอบ gadget หรือเทคโนโลยีที่นำมาใช้มาผ่อนคลายนะครับ เหมือนนวดหัว นวดแขน นวดขา คือนวดเกือบทั้งตัวแล้วเหลือที่เดียวครับ ก็คือนวด คอครับ ยังไม่นวดสักทีหนึ่งด้วย Neck Massager by G-Back นะครับ ส่วนใหญ่นะครับพวก gadget ที่ผมได้เอานำมาใช้ก็จะเป็นพวกระบบสั่นหรือมีการนวดมีอะไร pressure มาใส่ แต่ตัวเนี้ยจะพิเศษหน่อยเพราะว่าแบรนด์ frequency ของเขาก็คือ low frequency tense pulse principle นะครับ โอ้โหคำยาวมากเลยครับ ก็คือใช้ระบบไฟฟ้าหรือการช็อตหรือการขยับกล้ามเนื้อของคุณ โดยไม่มีการสั่น ว้าว จะเป็นแบรนด์จีนนะครับ กล่องก็สวย สีขาวเทา เปิดยากนิดนึง คือผมว่ากล่องแบบเนี้ยมันสวยดีนะ แต่ว่าสำหรับผมมันเปิดยาก นี่ แล้วนี่นะครับเขาจะมีรีโมทของเขาเพื่อปรับโหมดของเขานะครับ ก็โอเค แต่ว่าผมได้เห็นว่าเขาอะต่อกับบลูทูธผ่านแอปพลิเคชันได้ด้วย นี่นะครับ ก็จะเป็นตัว Neck Massager by G-Back นะครับ มันเล็กแล้วก็พกพาได้ง่าย รู้สึกว่าใส่กระเป๋าก็เอาไปที่ไหนได้เลย เพราะว่ามันใส่ตรงคอ โอเค ก็สวยนะ คือ feeling ของเขาก็จะเป็นพลาสติก แต่ว่าเป็นพลาสติกที่แบบว่า premium grade นิดนึงอะนะ โอเคเลย ข้างในก็จะมีตัวยางตรงนี้ ก็จะนุ่มหน่อยตรงนี้ด้วย แล้ว 3 ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น node ที่จะปล่อย low frequency pulse ของเขานะครับ โอเค อ๋อ ก็คือถ้าเขาจะนวดตรงเนี้ย ก็มันจะนวดแค่ตรงหลังคอนะ ตรงนี้จะไม่มีสำหรับผมอะผมจะปวดตรงนี้ แต่ข้างหลังนี้ก็โอเค แต่ว่าก็อย่างที่ผมบอกนะครับ คือมันเป็น low profile แปลว่ามัน portable ใช้ได้ง่าย แล้วก็คือเหมือนสมมติว่าเรานั่งทำงานอยู่แล้วก็เสียบใส่ได้เลย เพราะว่ามันเล็กไม่ได้ใหญ่ เดี๋ยวมาลองใช้ดีกว่านะครับ คืออย่างที่ผมบอกไปนะครับ คุณดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากเว็บไซต์ของเขาได้ หรือว่าใช้รีโมทที่เขาให้นำมาให้อยู่แล้ว วันนี้ผมจะใช้รีโมทแล้วกันนะ เพราะมันสะดวกสบายดี นี่นะครับ กดปุ่มเปิดค้างไว้ จะมีเสียงติ๊ด ไฟก็จะกระพริบ เสร็จแล้วเราก็กดปุ่มโหมดนะครับ ตัว M หลังจากกดโหมดปุ๊บนะ เขาก็จะเริ่มทำงานด้วย base mode ของเขาด้วย low frequency tense pulse principle ของเขาครับ นี่ชื่อยาวแต่ชื่อเท่นะ ก็คือตอนเนี้ยมันก็เหมือนกำลังโดนไฟฟ้าช็อตเข้าไปในคอของผม ซึ่งก็จะกระตุ้นกล้ามเนื้อของผมนะครับ เขาบอกว่า ภายใน1นาทีมันจะเหมือนว่าคุณได้นวด 83 รอบเลยครับโห การปรับโหมดนะครับ กดตรงนี้ได้เลย นี่ แต่มีอย่างหนึ่งที่ผมไม่ค่อยชอบนะครับ ก็คือว่ารีโมทของเขาจะไม่มี indicator บอกว่าตอนนี้โหมดของคุณคือโหมดอะไร ก็คือเราก็ต้องปรับจนกว่าเราชอบ ก็คือผมชอบแรงๆนะครับ มันปรับขึ้น แล้วก็มันจะมีอีกแบบหนึ่งนะครับ คือว่าการปรับอุณหภูมิ เพราะว่าเขาจะมีฮีเตอร์อยู่ตรงคอให้ด้วย โอ้สะดวกสบายชอบมากเลย ก็คือจะมีการอุ่นคอแล้วก็การนวดคอหรือการช็อตคอด้วย low frequency นะครับ แล้วก็สำหรับการชาร์จหรือ battery life ของเขาอะครับ คือเขาแนะนำให้ใช้วันละครึ่งชั่วโมงเองนะครับ แล้วถ้าใช้แค่วันละครึ่งชั่วโมงจะใช้ได้ถึง 8 วันเลย แล้วชาร์จแบตเตอรี่ก็ง่ายด้วย เขาจะมีตัวพอร์ตตรงนี้ปุ๊บ แกะออกมา เสียบสาย USB USB-C ชุบ แล้วก็เสียบชาร์จได้เลย ไม่ยุ่งยากเลยนะครับ ก็สรุปนะครับ คือตัวเนี้ยเหมาะสำหรับคนที่อยากนวดด้วย low frequency แล้วก็เน้นตรงหลังคอสำหรับคนที่ทำงานเยอะนะครับ คือมัน lightweight portable แล้วก็ มัน แก้เมื่อยจริงๆนะครับสมกับราคานะครับ ประมาณ 1,290 บาท ก็คือโอเคครับ
ปกติในหนังเรามักจะเห็นภาพคนโรมันนอนแทะองุ่นกันอย่างสำราญใจใช่ปะก็ไม่น่าแปลกใจถ้าเราจะคิดว่าคนโรมันนี่น่าจะนั่งกินนอนกินกันทั้งวัน แต่ว่าหลักฐานชี้ว่าจริงๆแล้วคนโรมันกินข้าววันละมื้อเท่านั้นเอง แล้วก็มองว่าการกินข้าววันละมื้อเนี่ยดีต่อสุขภาพ
อ๋อคนนี้เคย เห็นอยู่ใน Facebook เล่นมาสัก 3-4 เดือนได้แล้วอ่ะ ยังเห็นอยู่ใน Facebook ก็คือรู้สึกว่าคอนเทนต์เขาดีมากเลย
เหรอเออ
ใช่แต่ไม่ติดตามต่อ
PUD อ่านว่าอะไรอ่ะ
พูด
อ๋อพูด
ใช่
เออ เคยได้ยินไหมแต่ไม่เคยเห็นหน้าเขาไหม
ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นเป็นเสียงภาค
อ่างั้นไปเจอเขาเลยใน Subscribe Me
อ๋อจริงเหรอโอ้
ผมเป็นคนที่ชอบเล่าเรื่อง คือเหมือนเป็นคนที่ชอบไปหาความรู้อะไรมา แล้วก็มาพูดให้เพื่อนฟัง ก็เลยมาจับมือกัน แล้วก็คิดว่าจะสร้างเพจอะไรสักอย่างที่ให้ความรู้คนดีไหม
ทำไมถึงเป็นพูดอะครับ
ได้แรงบันดาลใจมาจาก ยุคนี้รู้สึกว่ามันมีร้านอาหารตั้งชื่อตัวเองเป็นคำคำเดียวอะเช่นแบบไม่รู้จักว่าร้านชื่อป้อนอะรู้สึกแบบ ชอบร้านที่มันตั้งชื่อเป็นคำคำเดียวเราก็รู้สึกว่าโอเคงั้นถ้าตั้งชื่อ จะตั้งชื่อเพจตัวเองที่มันเกี่ยวกับการเล่าเรื่องอะก็แล้วเป็นคำเดียวมันก็ต้องเป็นคำว่าพูด คอนเซปต์โดยรวมเนี่ยก็คือเราอยากจะเล่าเรื่องที่เราอยากเล่าแต่ว่าเราต้องเล่าให้มันสนุก ภาพจำของคนไทยที่มีต่อ3จังหวัดชายแดนภาคใต้รวมถึงปัตตานีอาจจะมีแต่ความรุนแรงหรือการก่อการร้าย แต่ที่สองภาพนี้เป็นภาพจากปัตตานีทั้งคู่ก็เพราะว่าพื้นที่นี้เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่น่าสนใจที่สุดในประเทศไทย
ไม่ว่าเรื่องอะไรอะถ้าเราหาวิธีการเฟรมโครงสร้างเรื่องได้ มันก็สามารถสนุกได้ทุกเรื่อง อันนี้คือที่เรา
ใช่แล้วก็อยากยกตัวอย่างอันนึงเพราะว่ามีคนเอาไปใช้ประกอบการสอนก็คือวิดีโอวิทยาศาสตร์ของเสียงหัวใจ ก็คือปกติเวลาเราจะเรียนเรื่องการสูบฉีดเลือดอย่างเงี้ยหรือการไหลเวียนของเลือดในร่างกาย มันจะต้องใช้ศัพท์วิทยาศาสตร์เยอะใช่ไหมแต่ทีนี้เราก็ทำแอนิเมชันแล้วเราก็อธิบายทุกอย่างโดยไม่ใช้ศัพท์ทางวิทยาศาสตร์เลย เพราะว่าเรารู้สึกว่า คำพวกนี้คำเทคนิคพวกนี้ ถ้าคุณยังไม่เข้าใจระบบทำงานการทำงานของหัวใจ คุณรู้คำพวกนี้ไปคุณก็ไม่เข้าใจอยู่ดีก็คือให้เข้าใจก่อนก็คือวิดีโอนี้ทำให้เข้าใจแล้วก็มีเด็กหลายคนมาคอมเมนต์ในว่าโอ้โหเพิ่งจะเข้าใจคือแบบเรียนมาตั้งนานเพิ่งจะเข้าใจว่าหัวใจทำงานยังไงเราก็รู้สึกดีที่วิดีโอของเรามีประโยชน์แล้วก็หลายวิดีโอมีคนเอาไปใช้ในห้องเรียนอะไรเงี้ยครับ
ถ้าเราแนบหูติดกับหน้าอกใครสักคน เรามักจะได้ยินเสียงหัวใจดังตุบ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 ใช่ปะเสียงหัวใจมันก็มักจะมาเป็น2จังหวะตลอด ตุบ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 หรือที่เขาเรียกกันว่าเสียงลุบกับดุบแบบลุบดุบลุบดุบไม่ว่าหัวใจจะเต้นเร็วแค่ไหนอ่ะก็จะเป็นจังหวะตุบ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 แบบนี้เสมอ แต่ว่าทำไมมันมี2เสียง
เวลาเราเขียนสคริปต์อะครับเราใช้เวลาหรือว่าศึกษาอยู่กับมันหรือว่า
มันแล้วแต่เรื่องคือบางเรื่องมันก็ต้อง research ตรงนั้นเลยก็ปกติเวลาผม research สมมุติว่าผมอยากทำเรื่องนี้ผมก็จะเริ่มหา PDF แล้วเช่นมีงานวิจัยไหมหรือว่ามีบทความอะไรไหมอย่างตอนที่ผมทำเรื่องภาษา Proto-Indo-European ซึ่งเป็นรากภาษาของบาลีสันสกฤตเนี่ยอันนี้คือนั่งอ่านบทความอยู่เป็นอาทิตย์เพราะว่าเรื่องมันลึกมากอันนี้มันก็แล้วแต่เรื่อง
กว่ามันจะได้เป็นคลิปคลิปหนึ่งขึ้นมาเนี่ยเราต้องทำยังไงกับมันบ้าง
ก็คือว่าวิดีโอหนึ่งเนี่ยฮะมันใช้เวลาประมาณ 3-4 อาทิตย์ แล้วปกติเนี่ยพูดก็จะมีวิดีโอเดือนละ4วิดีโอเท่านั้น ก็คืออาทิตย์ละครั้ง แปลว่าทุกวิดีโอที่ออกไปสมมุติว่าได้ดูวิดีโอ คนเห็นวิดีโอนี้แล้วเนี่ยแปลว่าเราทำงานชิ้นนี้มาประมาณอาจจะ3อาทิตย์แล้ว3อาทิตย์ที่แล้วเราเริ่มทำอะไรเงี้ยก็แบ่งเป็น2ช่วงก็คือหาข้อมูลก่อนเขียนบท แล้วก็ผลิตเป็นวิดีโอทำแอนิเมชันหรือทำเป็นพูดมินิอะไรเงี้ย
การหาคอนเทนต์การคิดคอนเทนต์การนำเสนออะไรเงี้ยครับ
คือวิธีนำเสนอเนี่ย ถ้าจะให้อธิบายวิธีนำเสนอของพูดมันจะเป็นอารมณ์ประมาณว่าเราจะไม่เฉยไฉ เราจะมาถึงเราก็จะเข้าเรื่องเลยแล้วคือเราจะพยายามคิดวิธีเปิดเรื่องให้น่าสนใจที่สุดแล้วก็จะมีคนชมว่าแบบว่าเหมือนไม่เคยเจอเพจไหนที่จู่ๆก็เข้าเรื่องเลยคือไม่มีการบอกว่าวันนี้เราจะมาเล่าเรื่องอะไรคือบางทีมาถึงเราก็แบบปี1938เลยอะไรเงี้ยหรือไม่เราก็จะไปหาอะไรมุกเปิดอะไรที่มัน คนคาดไม่ถึงอย่างเงี้ยเช่นจู่ๆเราก็ดึงข้อมูลบางอันมาเอาเป็นขึ้นมาเป็นประโยคแรกเลยอะไรเงี้ยฮะ ซึ่งวิธีเล่าเรื่องของพูดก็คือเหมือนกับว่าทำยังไงก็ได้ให้คนมัน ถูกดูดเข้าไปในเรื่องอ่ะ
เราอยากจะให้ฝากถึงใครทุกคนที่ตาม Subscribe พูดกันอยู่เนาะแล้วก็ใครก็ตามที่ยังไม่ได้มา Subscribe หรือกำลังจะยังไม่รู้จักพูดอะไรเงี้ยอยากจะฝากอะไรให้เขามาติดตามเรา
ก็สำหรับคนที่ติดตามอยู่แล้วก็ขอบคุณนะครับที่ ติดตามมาตลอดเพราะว่าคนติดตามก็คือคนที่ทำให้เรามีทุกวันนี้ ส่วนคนที่อาจจะเพิ่งเคยเห็นพูดจากวิดีโอนี้เป็นครั้งแรกก็ลอง search แล้วดูวิดีโอแล้วดูว่าติดใจไหมเพราะหลายคนดูแล้วจะแบบว่า
ถ้าชอบก็
ดูยาวเลย
ใช่
<laughs> ดูติดกันจนครบทุกวิดีโอเลยอะไรเงี้ย
ก็อาจจะไม่ได้ฝากว่าแบบให้มากด Subscribe เลยแต่อยากจะให้มาดูก่อน แล้วถ้าเขาชอบเราเชื่อว่ายังไงเขากดอยู่แล้ว
ขอบคุณมากที่ติดตามชมนะครับผมแล้วก็เรียกว่าเราเนี่ยมาถึงสิ้นปีแล้วจัสตินนะสิ้นปีนี้คงจะมีเรื่องราวด้านเทคโนโลยีนั้นขยันกันออกมาให้ได้สัมผัสกันอย่างแน่นอน ติดตามเราได้ในช่องทางออนไลน์ทั้งหมดได้แก่
อ๋อ Facebook TKN Tech Know Now YouTube Splash Interactive แล้วก็ Line @TechKnowNow นะครับ
ทั้งผมและจัสตินนั้นจะคอยสื่อสารกับท่านตลอดเวลาจนกระทั่งเรากลับมาพบกันทาง PPTV HD ช่อง 36 อีก 7 วันนับจากนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ